สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีครับ นำข่าวอสมที่ต้องรู้มาเล่าให้ฟังครับ ประเด็น ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นายกรัฐมนตรีบอกจะจ่าย ห้าร้อย บาทอีก หก เดือนนั้น วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับส่วนผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร อีกสักครู่ครับประมาณบ่ายสองเศษโฆษกรัฐบาลจะมีการแถลงข่าวเดี๋ยวเราจะไปดู การแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วก็จะรวบรวมมาสรุปให้อสมฟัง รอบค่ำวันนี้อีกครั้ง ส่วนอสมท่านใดอยากจะดูก่อนอยากจะรู้ก่อน ก็ เข้า Facebook นะครับกดเข้า Facebook ตัวเองแล้วกดค้นหา ไทยคู่ฟ้ากดค้นหาแล้วก็พิมพ์ไทยคู่ฟ้าแล้วก็กด เข้าไปดูในเพจไทยคู่ฟ้านะครับ สิบสี่นาฬิกาเศษน่าจะมีการถ่ายทอดสดแถลงข่าว นอกจากจะเรื่องอสมแล้วยังมีเรื่องของขวัญ ปีนี้ประจำปีนี้ว่า รัฐบาลจะให้อะไรบ้างแก่ประชาชนและ ยังมี มติครม.ต่างๆที่ประชุมวันนี้ด้วยนะครับอันนั้นเข้าไปดู ก่อนก็ได้นะครับสำหรับอสมที่อยากรู้ก่อนที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับ แต่สำหรับ ตามหน้าจอที่โชว์ตัวหนังสืออยู่ขณะนี้นี่ เรื่องที่อสมต้องรู้นี่เราจะ ไล่เลียงไปถึงการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ การประชุมสามัญประจำปีสมาคมจกสอสมแห่งประเทศไทยเมื่อ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้เราเคยเสนอข่าวมาโดยตลอดว่าอสมรออยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือบัตรประจำตัวสมาชิกสมาคมจกสอสมนี่ซึ่งเป็นบัตรจริง นะบัตรจริงบัตรแข็ง นะก่อนหน้านี้สมาคมบอกจะทำบัตรแต่ว่าติดขัดที่ใช้งบประมาณมากจะต้องรอคณะกรรมการและสมาชิกประชุมสามัญประจำปีก่อนเพื่อให้ความเห็นชอบว่าจะให้ใช้งบทำไหมเนื่องจากบัตรราคาแพงนะครับประเด็นนี้ก็ยังรออยู่นะครับ ประเด็นสอง คู่สมรสของอสมจะสามารถสมัครสมาชิก สมาคมจกสอสมได้หรือไม่นั้นนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการเสนอในที่ประชุมสามัญประจำปีก่อน จึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้เพื่อแก้ไขข้อบังคับต่างๆนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีการประชุมคณะกรรมการสมาคมจกสอสมแห่งประเทศไทยและประชุมสมาชิกซึ่งเป็นการประชุมสามัญประจำปีซึ่งเราเรียกว่าประชุมใหญ่ นะครับก็มีการประชุมกันไปแล้ว ในเนื้อหาสาระที่เรากล่าวเมื่อกี้นี้ก็ปรากฏว่าผลการประชุมนะครับเรื่องบัตร คณะกรรมการมีมติให้ใช้บัตรเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไปไม่ไปพิมพ์บัตรใหม่ไม่ไปพิมพ์บัตรแข็งใหม่นะครับเพราะฉะนั้น บัตรเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้ทางสมาคมเคยทำบัตรแล้วแล้วก็ส่งเป็นไฟล์ อิเล็กทรอนิกส์ไปให้สสจทุกทุกจังหวัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รพสตนะครับติดต่อกับฝ่ายของจังหวัดของสสจ ดาวน์โหลดเอาไฟล์มาเสร็จแล้วก็มาปริ้นเอาไปเคลือบให้กับอสมใช้ ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับคณะกรรมการบอกว่าใช้ตัวนั้นซึ่งในบัตรนั้นก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนดูข้อมูลการจ่ายเงินต่างๆได้ ดูข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกการหักเงินต่างๆได้นะครับสรุปบัตรไม่ใช้งบประมาณไปทำใหม่นะครับให้ใช้บัตรเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีบัตรเดิมไปแล้วก็ใช้บัตรนั้นเลยนะครับเคลือบบัตร ผู้ที่ยังไม่มีก็ติดต่อเจ้าหน้าที่รพสตเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่รพสตประสานงานกับจังหวัด เพื่อจะดาวน์โหลดเอา ไฟล์ไฟล์เสร็จแล้วก็มาปริ้นปริ้นแล้วก็ตัดตัดแล้วก็เอาไปเคลือบพี่น้องอสมก็ใช้ตัวนั้นได้เลยเพราะว่าข้อมูลนั้นใช้ได้ มี คิว อาร์ Code มีอะไรให้สแกนดูข้อมูลการหักเงินข้อมูลต่างๆของสมาชิกได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบัตรไม่ใช้งบไปทำใหม่เพราะใช้งบค่อนข้างสูงนะครับกรรมการมีมติให้ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์เดิมที่มีอยู่แล้วนั้นนะครับเรื่องบัตรนะครับ เอาละครับเรื่องที่สองคู่สมรสสมัครสมาชิกชกสสมได้ไหม มติที่ประชุมนะครับเป็นเห็นมีความเห็นชอบเป็นเอกฉันท์นะครับให้สามารถสมัครสมาชิกชกสสมได้นะครับส่วนรายละเอียดนั้นทางคณะกรรมการสมาคมรอ รอรายงานการประชุมที่ฝ่ายเลขาเขาจดการบันทึกการประชุมก่อนแล้วค่อยจะมาเรียบเรียงแล้วก็ค่อยจะมาเสนอข่าวให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบต่อไปและจะปฏิบัติอย่างไรต่อไปนะครับเพราะว่ามีมติแล้วให้สมัครได้พอมีมติให้สมัครได้แล้วนั้นทางคณะกรรมการเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อเขาจะออกข่าวมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องจะสมัครได้วันไหนอะไรยังไงจะมีข่าวติดตามมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ตอนนี้มีมติเห็นชอบแล้วว่าคู่สมรสสมัครได้นะครับคู่สมรสสมัครได้ส่วนจะเริ่มให้สมัครตอนไหนอะไรยังไง ตอนนี้ยังรอข้อมูลจากฝ่ายเลขาที่จดบันทึกการประชุมและจะต้องมีการแก้ไขระเบียบข้อบังคับอะไรยังไงจะเริ่มเปิดให้ สมัครได้ตั้งแต่วันไหนเป็นต้นไปอะไรยังไงนั้นรอติดตามข่าวอีกครั้งนะครับแต่สรุปสั้นๆว่าคู่สมรสจะสมัครได้แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบในประเด็น หนึ่งบัตรนะครับสองคู่สมรสสมัครสมาชิกได้ไหมตอนนี้ผ่านการประชุมใหญ่สามัญประจำปีแล้วว่าได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุขกับปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
ให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน ปีใหม่ ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้ถูกหวยทางล่างทางบน เจอแต่คนจริงใจไมตรี ชาวนาให้มีข้าวขาย ชาวไร่ให้พืชผลดี ชาวสวนบ่อปลาโรงสีใครโสดปีนี้ให้ได้เข้าหอ ร่ำรวย ร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยทั่วกัน